พบกันเหมือนเดิมนะครับผมกับช่างเก่งนะครับ วันนี้นะครับจะพามาซ่อมเตารีดนะครับกระปุกน้ำเกลือนะครับ แบบนี้นะครับของ Silver Star นะครับ ไม่ว่าจะเป็นของ Silver ของ Gold Eagle นะครับหรือของ Penguin นะครับ หรือว่า Lock and Lock นะครับ 300L นะครับ จะเหมือนกันเลยนะครับสวิตช์ใช้งานตัวเดียวกันนะครับผม เนี่ยนะครับอาการก็คือตัวสวิตช์ปิดเปิดนะครับ ไม่สามารถ กดได้นะครับ เพราะว่า ช็อตนะครับสวิตช์เขาช็อตนะครับ เปิดไม่ได้แล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็แตกนะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบปลั๊กให้ดูนะครับ นี่นะครับ เปิดเครื่องไม่ติดนะครับ เห็นไหมครับ ปลั๊กเสียบแล้วนะครับนี่เสียบแล้วแต่เปิดไม่ติดนะครับ สวิตช์พังนะครับ แบบนี้นะครับ กดก็ไม่ติดนะครับเราก็จะมา ทำการเปลี่ยนนะครับ ตัวกดตัวนี้นะครับผม บางท่านนะครับ มีเตารีดนะครับ พังนะครับ บางทีจะไปซ่อม ในเมืองนะครับ ถ้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ได้ไปซ่อมในเมืองก็ลำบากนะครับ จะส่งไปให้ที่ศูนย์บริษัทซ่อมก็จะหลายวันนะครับ ก็จะนานนะครับ เราก็สั่งซื้อสวิตช์นะครับ มาเก็บไว้นะครับ ไว้เปลี่ยนเองนะครับ ผมง่ายๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสวิตช์ไม่ว่าจะเป็นตัวเลขปรับความร้อนนะครับ ซื้อมาเก็บไว้นะครับ เพราะว่า พวกนี้จะเสียบ่อยนะครับ เพราะว่าสวิตช์ปิดเปิด เราใช้งานทุกวันก็ปิดเปิดปิดเปิดอยู่ทุกวันนะครับ มันก็จะเสียบ่อยเป็นเรื่องปกตินะครับ ผมเราก็ซื้อมาเก็บไว้นะครับ มาเปลี่ยนนะครับ แบบนี้นะครับ เราก็จะมาเปิดฝาด้านหลังก็คือมีน็อตในหลุมนี้2ตัวนะครับ ในหลุมหรือในรูนี่ครับ2ตัวคลายออกมาแล้วนะครับ ก็ได้น็อตประมาณนี้นะครับ เราก็จะมาเจอสวิตช์ปิดเปิดนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ผม เราก็ดึงออกมานะครับ นี่นะครับ ก็จะเจอสวิตช์แบบนี้นะครับ ผม เราก็ถอดสวิตช์ออกนะครับ มันจะมี3ขานะครับ จะมีสายข้างหนึ่งที่ติดกับ สวิตช์มานะครับ เราก็ถอดออก นี่นะครับ ออกแบบนี้นะครับ ได้สวิตช์มาแบบนี้นะครับ เราก็ไปซื้อสวิตช์ตัวใหม่มานะครับ ได้สวิตช์ตัวใหม่มาแล้วนะครับ เราก็มาใส่นะครับผม วิธีการสังเกตสวิตช์นะครับ เห็นไหมครับ ความแตกต่างนะครับ มีสีทองแล้วก็สีขาวนะครับ สีทองนะครับ ตอนนี้จะเป็นหลอดไฟนะครับ ใส่ให้ถูกนะครับ ถ้าใส่ไม่ถูกนะครับ ก็จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากครับ ไฟดับทั้งบ้านแค่นั้นเองนะครับผม ไฟดับทั้งบ้านแล้วก็ สวิตช์ อาจจะเสียได้นะครับ ถ้าเราใส่กลับทางนะครับผม เพราะว่าเขาจะมี ขั้ว2ขั้วนี้ก็คือเป็นหลอดไฟนะครับผมขั้วบนนี้เป็นหลอดไฟ แต่ขั้วล่างนี้เป็นไฟกระแส220นะครับ จะมาเช็คให้ดูนะครับ ดูที่มิเตอร์นะครับ ใช้มิเตอร์เข็มในการวัดนะครับผม นี่นะครับ ก็จะเป็นสวิตช์นะครับ นี่นะครับจะไม่ขึ้นนะครับถ้าผมเปิดสวิตช์ เข็มจะทำงานนะครับ นี่นะครับถ้ามีมิเตอร์ก็ใช้มิเตอร์เช็คนะครับแต่ถ้าไม่มีก็ให้สังเกตขั้วขาเอานะครับผม นี่นะครับสวิตช์ปิดเปิดแต่ผมวัดด้านบนนะครับด้านบนจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับผม วัดขากลางนะครับ ขาบนนะครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นขั้ว หลอดไฟนะครับผมตัวนี้เป็นหลอดไฟแล้วก็ตัวนี้เป็น220โวลต์นะครับสังเกตให้ดีนะครับผมเวลาซื้อมานะครับบางทีนะครับอาจจะไม่มีสีทองแบบนี้ก็ได้นะครับผมบางทีอาจจะไม่มีสีทองแต่จะมีสีขาวทั้งหมดนะครับจะมีสีขาวทั้งหมดเราก็สังเกตนะครับบางทีเขาจะมีตัว เขียนว่าหลอดไฟนะครับหรือว่ามีรูปหลอดไฟอยู่ตรงนี้นะครับให้สังเกตดีๆนะครับหรือถ้าไม่มีเลยนะครับไม่มีหลอดไฟไม่มี สัญลักษณ์อะไรเลยนะครับแบบเดียวกันทั้งหมดนะครับเป็นสีเงินแบบนี้ทั้งหมดนะครับผม ก็ให้สังเกตนะครับ เวลาเราถอด หรือทุกครั้งนะครับเราถ่ายรูปไว้นะครับเพราะว่า สัญลักษณ์หลอดไฟนี้จะอยู่ด้านล่างเสมอนะครับห้ามใส่ขึ้นไปแบบนี้นะครับผม ถ้าเอาไว้ด้านบนแบบนี้ เสียบปุ๊บเปิดสวิตช์ระเบิดนะครับ ดับทั้งบ้านนะครับผมเบรกเกอร์ตัดนะครับ ถ้าเป็นเตารีดแบบนี้นะครับสวิตช์จะอยู่ด้านล่างแบบนี้นะครับผมตัวปุ่มตัวนี้จะอยู่ด้านล่างเสมอนะครับผม นี่แบบนี้นะครับ แล้วก็เราก็มาต่อใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับก็เสียบเข้าไปในช่องนี้นะครับ เสียบเข้าไปแบบนี้ถ้าสายหลวมนะครับสายหลวมหรือดิ้นได้ให้ตัวได้นิดนึงนะครับ ใช้คีมบีบนะครับให้แน่น ถอดออกมาใหม่นะครับ แล้วก็ใช้คีมบีบนะครับเพราะว่าถ้าสายหลวมนะครับเขาก็จะทำให้สวิตช์ ของเราเนี่ยไฟเข้าไม่เต็มร้อยนะครับก็จะทำให้ ไฟ ตัวขาสวิตช์ครับอาจจะไหม้ได้นะครับผมก็ต้องเปลี่ยนใหม่อีกนะครับมันอาจจะไม่คงทนนะครับเราก็บีบตัวนี้ให้แน่นนะครับแล้วก็เสียบให้ฟิตนะครับ จะฝืดหน่อยนะครับแต่ต้องฝืนเข้าไปนะครับมันจะได้ ทนนะครับนี่แบบนี้นะครับแน่นๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ใส่กลับคืนเข้าไป ของจีนก็อย่างว่านะครับสายไฟนี่ครับเขาก็จะไม่เก็บงานให้ละเอียดนะครับผมไม่เหมือนของเกาหลีนะครับของเกาหลีเขาจะเก็บ งานละเอียดแล้วตัวนี้เขาจะไม่มีสายไฟมาต่อแบบนี้เขาจะใช้ขาทองแดงแบบนี้นะครับ ต่อมาให้นะครับอันนี้ของจีนเวลาเราใส่เข้าไปทุกครั้งนะครับระวังด้วยนะครับ บางทีเจอสายไฟเส้นเล็กนะครับบางทีเส้นนี้นะครับเป็นสายไฟเส้นเล็กแบบนี้ก็ข้อควรระวังอย่าให้มันจี้กับสองขานี้นะครับผม นี่นะครับ พอใส่เข้าไปนะครับถ้ามันจี้เราก็ หาอะไรดันเขาหลบหนีนะครับ อย่าให้โดนนะครับผม นี่นะครับ เก็บงานให้ดีอย่าให้สายสีแดงที่ว่ามาโดนขาสองขานี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็สายนี้ก็เก็บให้ดีนะครับ เพราะว่าบางทีขาสายหนึ่งสายหนึ่งไปจี้กันก็ไม่ได้นะครับ ต้องดูเช็คดูให้ดีนะครับผม เพราะว่าเขาเก็บงานมาไม่ละเอียดนะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับ ตามราคานะครับผม นี่นะครับ เราก็ใส่เข้าไป ดูสายให้ดีแค่นั้นเอง ห้ามจี้ตรงนู้นตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็มาปิดฝาคืนไว้เหมือนเดิม แล้วก็ขันน็อตเข้าไปนะครับ นี่เห็นไหมครับ ติดสายไฟนี่ ถ้าปิดไม่เข้านะครับ ลองถอดออกมาแล้วก็ดูสายไฟอีกทีนะครับ บางทีเนี่ยไปขวางลำอยู่นะครับ ก็ทำให้ฝาปิดไม่สนิท นี่นะครับ เขาก็เข้าไปแนบสนิทแบบนี้ แล้วก็หมุนน็อตคืนเข้าไป ง่ายๆเลยนะครับ ถ้าแม่บ้านนะครับทำไม่เป็นก็ทำได้นะครับ ดูตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ วิธีการเปลี่ยนสวิตช์ปิดเปิดเตารีดนะครับ แล้วก็การใช้งานของเตารีดนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ขันให้แน่นแค่พอตึงมือนะครับ ไม่ต้องแน่นมากนะครับส่วนตัวต่อไปนะครับ บางทีนะครับ ถ้าใช้งานไปนานๆนะครับ ตัวเลขตัวนี้แตกนะครับ หลุดนะครับ บางคนใส่ไม่เป็นนะครับ อาจจะมาบอกวิธีการใส่นะครับ เราก็จะมาถอดตรงนี้ออกนะครับผม ถอดน็อตตรงนี้นะครับ เราก็จะเจอสปริงนี่นะครับ ของเดิมที่ค้างอยู่ในตัวเครื่องนะครับ แล้วก็มีแผ่นเหล็กตรงนี้ให้เอาออกนะครับ ของเดิมที่ค้างอยู่นะครับ เพราะว่าของเดิมเหล็กมันละลายนะครับ ลงไปก็ไปฝังอยู่ในนี้ เราก็พยายามแงะออกนะครับ หรืองัดออกนะครับผม อย่าปล่อยทิ้งไว้ เพราะว่าถ้าปล่อยทิ้งไว้เวลาเราเอาตัวใหม่มาใส่นะครับ มันก็จะมาขวางตัวขีดต่างๆพวกนี้นะครับ ก็ทำให้ตัวนี้หมุนยาก นี่ครับ ก็ออกทิ้งไปเลยนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็เอาตัวใหม่ที่เราซื้อมานะครับ มาใส่ เขาก็จะมีร่องบังคับอยู่แล้วนะครับ นี่นะครับ มีร่องบังคับ นี่ก็มีขีดหมุดบังคับเห็นไหมครับ เราก็ใส่เข้าไปในหมุดบังคับแค่นั้นเองนะครับ สวมลงไปแค่นี้นะครับ แล้วก็สปริงตาม แล้วก็น็อตตามนะครับ นี่นะครับ แล้วก็หมุนน็อตลงไป เห็นไหมครับแค่นี้เองง่ายๆนะครับ ทีนี้เราก็มาลองไฟดูนะครับว่าไฟจะติดไหมนะครับไฟตรงนี้นะครับเสียบปลั๊กนะครับ แล้วก็เปิดนะครับ ไฟก็โชว์แล้วเห็นไหมครับ นี่นะครับ เปิดลองกดดูนะครับลองกดดูว่าดังทำงานไหมนะครับ เตารีดแตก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 ทำงานปกตินี่ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับการเปลี่ยนสวิตช์ปิดเปิดแล้วก็เปลี่ยนตัวเลข ปรับความร้อนนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ง่ายๆเลยลองทำดูนะครับไม่ยุ่งยากนะครับผมโอเคครับ